ที่โตนซุ่มซื้อมา
สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับพี่น้องผู้ใส่แรงงาน เพราะว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแห้ง สุขภาพแข็งแรงลำลำรวยๆ หาเงินหมานเงินหาค่ำหมานค่ำ ลุงอ้วนกับพ่อนไปใส่มาใส่ดอกพี่น้องลบฝนออกจากงัวพญายจอย ว่าพ่องัวอีกหมู่หนึ่งพญายเรากำลังเลี้ยงอยู่ถ้ำ โอ้งัวพี่น้องทั้งบันดงบ้าน สมังค่ำมีตัวงามพี่น้องเอ้ย ตำบลหนังพูดพิเศษน้องค่าย มาขออนุญาตถ่ายถ้ำเล่าพี่เจ้าของงัว พ่อใหญ่สวัสดีครับสวัสดีครับผมอีพ่อเอ้ยขออนุญาตถ่ายถ้ำเด้อเด้อ
ครับ
นำเสนอภาพบรรยากาศ งัวงามลงยูทูบมาเพิ่นกันนะ งัวจากตัวอีพ่อนี่
แปดโต
แปดตัว <laughs> อีพ่อยังก็ลืมซื้อหันไหม
วีละ
โอ้พ่อใหญ่วีละเนาะ โอ้งัวเรางามดีพี่น้อง บ่อยากปล่อยไปให้แบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยงจักโตอีพ่อ
ปล่อยปล่อยปล่อยมีคนมาเอา
ฮะ โอ้อยากแบ่งปันอยู่ โอ้งัวเรางามเว้ย งัวไทยกลางพี่น้อง โอ้กันงัวมื้อนี้เขาบ่บ่ได้สนเข้าดิอีพ่อ
สนมันบ่สนมันซื่อ
โอ้เขาบ่สนมันก็หูอยู่เนาะ
มันบ่ไปใส่แล้ว
เอออยากเมาเอา ใส่เมาเอาเนาะ
บ่ได้ยักหยังแล้วปล่อย ยางไล่เขาคอก
เออนางอันนี้เพิ่นได้จะขวบจักปีเลยอีพ่อนี่
ได้สองปีเลย
เนี่ย
ปีสองวันเต็มดอก นี่น้องเพิ่น
อืม เพิ่นเพิ่นใกล้สิไป ผสมหรือตัวนี้เนาะ
นี่น้องเพิ่นตัวแดง
ตัวแดงเนี่ยน้องเพิ่นน่ะ
แม่น น้องติดกัน
อืม
มันตัวน้องตัวหนึ่งก็ค่าทองอยู่
โอ้มีตัวงัวแม่หลายตัวนี้
นี่แหละแม่มันซื้อมาห้าหมื่นสาม
เนี่ย
แม่
แม่มันน่ะ
แม่มัน
ใส่ละแม่เพิ่นอยู่ใส่ละ อยู่ใต้พุ่นบ่
ใช่
โอ้งัวเราอยู่ใต้ก็อีกก็มีตัวนี้ เราเลี้ยงงัวอยู่ท่ามพี่น้อง พ่อใหญ่วีระทั้งบ้านนั่น สะพังค่ำ
แม่มันยืนอยู่แม่มันยืนอยู่
สะพังค่ำดงสะพังนี่ละน้ำกันนี่ละ ตำบลหนังโพดพิสัยหนองคาย โอ้ภาพบรรยากาศพี่น้องเอ้ย น้ำทงน้ำทาน้ำท่ำ ฝนตก หลบฝนหัวก็ออกมาจากคมหันพ่อใหญ่เราไปหลบฝนอยู่ใส่วุ้น
บ่หลบเลยอ่ะ ยืน
ฝนตกคักเด้อหัน
ยืนตากฝนกับหมาวะ
แม่
วันนี้หมาก็
โอ้หยาบืนไอ้พอเนาะงัวสนุกอ้วนเนาะ งัวแปดตัว โอ้ยงัวเราพี่น้องเอ้ยเราว่าสิยกยี่ได้หรอพี่น้องสิขายอยู่ ผู้เฒ่าเลี้ยงงัว
ขายอยู่มันยาก
อืม เออยากว่าเห็นเราว่า
ยากมันดาม
ย้ายไปใส่ย้าย
ใช่ไปรับจ้างดำนา
โอ้ย้ายไปหารับจ้างดำนาวันเท่าไรรับจ้างดำนาซุมื้อนี่
เป็น น้ำมองมองเป็นหนึ่งก็สามร้อยห้าสิบ
โอ
มองคนไปอ้ยู่วันนี้สี่ร้อยวะ
โอ้บัด รับจ้างดำนาเหมือนละสี่ร้อยได้พี่น้องทั้งบ้านลุงอ้วน ทั้งบ้านสะพังค่ำนี่ บ้านดงสะพัง พ่อใหญ่วีระเราว่าย้ายไปรับจ้างดำนาวันละสี่ร้อยก็เห็น ผ้าเบิ่งงัวงามเรา เราว่าสิขายยกคอกยกฝูง เราว่าขายถอดโตว่าขายดอกก็ ขายไปเบิดรถค่าเลี้ยงมัน <laughs> คันใดราคาเด้เด้คันใดราคาขายเบิดรถแล้วว่า ขวดหมูหนึ่ง โอ้หมูหนึ่งอยู่ในถ้ำ เอ้านั่งกันนี่คือยางลุบลุบลุบมาคือหูเถอะลูก โอ้ยหลายอย่างง่ายบ้านบ่ลูก อย่างง่ายบ้านบ่
หางคนคน
คือหูแท้ โอ้ยเจ้าแม่ก็คักเวงง้อพ่อใหญ่
หางคนคนแล้ว
เออ กินข้าวเที่ยงไปเลยพ่อ
กินแล้ว
บ่ ทั้งเทียพี่น้องอยากได้แบ่งปันไปเลี้ยงเนี่ยแปดตัวได้ว่าอะไรไปได้พอนี่
แปดโตกับ สิบกว่าละ
โอ้มีแต่งัวใหญ่ดิพี่น้องงัวหน่อยบ่มีงัวหน่อยบ่มี มีแต่งัวใหญ่ อันนั้นท้องอยู่นี่สิออกอยู่นี่จักตัวพอยังพอ
สาม
พอน่ะ
นี่แม่นิ่ง
นี่แม่นึงอ่ะ
แม่น
เพิ่นนี่ท้องจักเดือนแล้วนี่
ท้องสามเดือน
สามเดือน ที่พอได้พอพันธุ์ให้มาทับมาผสมพอ
งัวบ้านของขัน
โอ้งัวไฟดิดกองขันบ่ห
แม่นงัวพญดิ
โอ้แถวนี้มีแต่งัวไฟดิดเนาะ
แต่ว่าตัวนี้ก็ลูกงัวพญดิ
เนี่ย
แม่น
งัวแต่ละตัวมีแต่ความสูง ร้อย ร้อยสี่สิบห้าสิบบวก
ตัวนี้ลูก
ร้อยห้าสิบได้อยู่
ตัวนี้ลูกงัวพญดิตัวมันตาย
อืม
กับตัวนี้ กับอีหัวโลนนี้
ครับ
ลูกงัวพญดิตัวมันตายกับ
โอ้
แม่นั่นแม่ลูกอ่อน
ผสมแล้วสามเดือนติ
แม่น นี่นี่ ตัวอันซุมือนี่
อืม
นี่ตัวซุมือมันเชียงครบ ขาดำ
เออ
ดังดำหมดหูดำ
หูดำขาดำ
แม่นเชียงครบขึ้น
เอองัวแดงบด
ท่านไอ้น้องเหรอ
เอ
กำลังมี
ออันนี้ก็แม่
แม่บ่บ่มีว่าเธอจักตัวออกมาบ่มีว่าเธอจักตัว
เอาบ่งัวผูอีกตัวตีพ่อ ว้ายผู้เฒ่าเลี้ยงงัวจังได๋ออกมาบ่งัวผูว่าซั่น มีแต่งัวแม่ว่าซั่น
ตายไปที่โตหาโตก็บ่มีเห็น หัวหูจักตัว
มีแต่งัวแม่
จังว่าแม่
อื
ออกจังไหนอยู่
ม
ตัวนั้นก็ซื้อน้ำมันจ้อยมาเด้อ
เลี้ยง เฮ้ย
แม่ง่วงจ้อยหั่นล่ะ
บ่
แม่เขา
<laughs> เลี้ยงงัวบ่หมาเลยผู้เฒ่าบ่ได้งัวผูไปแต่งัวแม่ <laughs> บ่ได้ลูกชายเลยแต่ลูกสาว
แต่ว่าบ่ได้ครับ เป็นลูกสาว เนี่ยแม่ของบุกจ้อยเด่น
เออ โอ้มาเบิ่งคักละงัวเรา เป็นตะเบิ่งเป็นตะเอาของเราดิพี่น้องแล้วห้อง ห้องเท่าไหร่พอห้องผ่านไว้แสนเท่าไหร่ก่อน
แสนหาแสนหกนี่
โอ้ ห้องผ่านไว้ซื้อดอกพี่น้อง แสนห้าแสนหก อย่างไหนมาต่อเอาเด้อ
แม่ แม่มันเลี้ย
เฮ้ย
แมวเรียกเขาอยู่นี่ชื่อน้ำมุกจ้อย
โอ้งัวพญายจ้อยที่ผม
งัวซุมันเป็นลูกมันลูกแม่นี่
ว่า
ซื้อมาแม่นั่นลูกแม่นั่นติด
อืม
คือหาหมื่นสาม ลูกน้อย มาอยู่นี่ได้สามที่
ครับ
ค่าทอง
งัวไม่ได้งัวเงินแสนแต่ว่าสิขายงัวหลักหมื่นพี่น้อง หลักหมื่นตัวอะไรแต่ละตัวว่า หัวตัวละหมื่นสองหมื่นเนาะ
กันได้ยังไง
<laughs> จังไรก็จะออกมาอีกสามตัวบ่พ่อใหญ่
ออกอีกสามนั่นแหละ
ออกอีกสามเอา
ที่นี่ก็จิจังไรก็ทับเลยต้น
แปดเก้าสิบสิบเอ็ด กว่านะ อยู่นี่ก็พร้อมผสมเบิดนี่อยู่นี่
นี่ก็จังน้อยแล้ว
โอ้งัวเล่านี่ ธรรมดางัวพ่อใหญ่วิระทั้งบัน สะพังค่ำนี่
พวกไปหากันได้บ่ได้
โอ้แดดออกมาแสงสีแดงบ้านนี่งัวเรา เราว่าเลี้ยงงัวมาบ่ได้งัวผูน้ำบานเพิ่นจักเทียเพิ่น อยากได้งัวผูก็บ่ได้เราว่า
เลยงูปูเราจะได้สมพันธุ์
เออมีแต่งัวเมีย งัวพร้อมทับพร้อมผสมก็บ่ได้มีแต่ เอาบ่ทันก็บ่ได้
ไปไปไป ขับขึ้นไป ขับขึ้นเด้อไปของข้าม
ถ้ามาเห็นตัวงัวแท้ๆก็บ่บ่แพงพี่น้องเบิ่งแล้วโอ้ไปแต่เอาของเรางัวไปแต่ละตัวนี่
ว่าน้องเขาขึ้นเร็วๆ
จนสิท่วมหัวเจ้าของเนาะ ขนาดงัวแม่นางก็ได้
นั่นท่วม เอา ตัวในห้อง
นี่จะเป็นงัวเลี้ยงงัวมีแต่ตัวหูคุ้นๆ
ไปละมุนไป มันป่วยมันเล่น
เลี้ยงมานี่เป็นโรคเป็นไข้บ่ไอ้พ่อมีลำปอกลำปีเอียงบ่
ก็นี่สองตัวนี่ดิ
เอาคือบ่เห็นตุ่มเห็นตัวเพิ่น
นี่เป็นแป้วอยู่นี่ดิ
โอ้
ฉีดยาบ่ได้มันสีใจมันมันป่วย
เออ
ก็สับมันใหญ่กว่านี้แม่นี่
เออเพิ่นก็เลยลั่งเตี้ยจังหน่อยเตี้ย
หลัง
เออก็บ่เป็นหยัง ส่งสียืดไปหนาอยู่นี่เพิ่นอิ่มบ่ติเพิ่นคือมายืนเบิ่งห้องสิเพิ่น
บ่แล้ว กันยืนเขา
แต่ละหมู่เพิ่นน่ะ โอ้เพิ่นจะเข้ากล้องให้
ไปไปลูกไป
โอ้พี่น้องเอ้ย เก็บภาพบรรยากาศน้ำช่วงบ่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ยฟ้าฝนหัวก็หยุด ลุงอ้วนมาหลบ
ไปลูกไปไปไป
ฝนอยู่เถียงไห้เถียงหน้า ว่าเปิดราคาขายง่วยพ่อใหญ่จ้อยบ้านเดียวกันนี่แหละ พ่อพ่อใหญ่วีละเรากำลังเลี้ยงงัวอยู่หลบฝน บ่ได้หลบซ้ำ
มั่วซุ่ม มั่วซุ่มเดียวกัน
<laughs> ก็ซุ้มเดียวกัน ผู้เฒ่าว่าจะขายออกอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เมื่อยล้าแล้วท่าน ย้ายกันไปหารับจ้างดำหน้าอยู่พุ่นวันละสี่ร้อย
อันใดบุ
เออ มีแต่พ่อใหญ่เราเลี้ยงงัวอยู่ผู้เดียวบ้านนี่
กรีดยางจักเลย
เออทั้งปลายางสวนยาง โอ้ยงัวเราพี่น้องเอ้ย ไปลูกลาไป
มันบ่ทนหรอก
เพิ่นอยากกัน
บ่ทนทนบ่เป็น
มายืนซุ่มกันเพิ่นกินหญ้าอิ่มเพิ่นได้บ่คือเป็นตะเลี้ยงง่ายที่พ่อใหญ่
ทนบ่เป็นเตะบ่เป็น
เออหูเนาะ พุ่นหมู่หนึ่ง
ว่าบ่
ซุ่มอันซุ่มแม่นั่นก็มีท้องอยู่สองตัว
ย้อนมีสองทั้งสองเลี้ยกันอยู่
เออนั่นบ่เรียกกันยืนบ่พ่อใหญ่
งาน
สองตัวเนี่ยมีท้องจักเดือนแล้วนั่นพ่อใหญ่
ทุกนั้นอัน แม่ หันหน้าลงคว้างมันหาเดือนแล้ว
โอ้หาเดือน
แม่แม่นี่สี่เดือน
แม่ใหญ่เนี่ย
แม่เขา
สี่เดือนอะไรกันตัวเนี่ยสามเดือนสี่เดือนห้าเดือน สามแม่เนี่ย
หัวลูกหัวตัวดีเปิด
อืมโอ้
ทับทีละพัน
ครับ เอา
โอ้ย
พ่อใหญ่เทียนพี่น้องเพิ่นมันมาเงินบ่พอเด้อพ่อใหญ่หดแสนกว่าบาทอยากถอดตัวพ่อใหญ่ถอดบ่เด้
ถอดด้วยกันล่ะ
ฮะ
ถอดด้วยกัน
ถอดเด้โอ้พ่อใหญ่แล้วว่าสิถอดอยู่พี่น้องเอ้ย อันจังแม่พ่อใหญ่อันจับรูปบายคำอยู่นั่น
ถอดดอก
ท้องสามเดือนนั่นเท่าใดพ่อใหญ่
ตัวนี้ก็ ถือว่า สองหมื่นวะ
โอ้เอ๊ะ เราห้องผ่านไปพอฟังกันได้หรอพี่น้อง สองหมื่นมาเห็นแล้วว่า ท้องสามเดือน พวก ถอดกระถอดเด้อพี่น้องเอ้ยเราบ่ได้ ว่าสิขายเบิดทีเดียวดอกยันเงินพี่น้องบ่พอ อันขายเบิดยกฝูงแห้งดีแล้วว่า เออไปวะทีเดียวโลดแล้วว่าจังบ่ได้ยากว่าซั่น
นั่นแม่นั่นก็ แม่หันหน้าลงคว้างนี่ดีลูกมัน
เฮ้ย
นี่
นี่มานั่งอันนี้บ่โอ้นั่งอันนี้ลูกเพิ่น
แม่ น้องเพิ่นก็อยู่ในท้องนั่นล่ะ
โอ้มีแต่งัวเครื่องดำเบิดพี่น้องเลย ไปแต่ให้ลูกงามไปแต่เลี้ยงง่ายอยู่โอ้โห
ยังไง
เป็นไงพี่ละ ทางบ้านดงบ้านสะพังค่ำพี่ละ
ไปลูกไป
ตำบลนาหนังพ้นพิสัยหนองคาย
มาแม่มาแม่มาแม่
มันนี่ลูกอ้วนมา
เขาไปน้ำมึงบ่ได้ท้องเห็นบ่
ลงหลวลงหลวมาจะได้มาหลบฟ้าหลบฝน มาเห็นพ่อใหญ่เราเลี้ยงงัวกันเลยว่าจ่าคุยน้ำ เราว่าขายเราว่า บ่ไหวดอก ขายถอดก็ถอด ยกก็ยก
แม่ไง
พ่อใหญ่จำเบอร์โทรได้บ่หรอพ่อใหญ่
โอ้ยเบอร์โทรบ่จำบ่ได้แล้ว
<laughs> เอาอีกแล้ว
บ่บายจักเที่ย
โอ้ยพ่อใหญ่จ้อยก็จำบ่ได้ อยู่น้ำยายว่าท่านว่าพ่อใหญ่ก็จำบ่ได้เอ้า
บ่บาย บ่บายเที่ยย้อนไปย้ายพุ่นแหละ
เอา อันนั้นก็โทรมาโหลดเด้อพี่น้องเอ้ยเรามาหาลุงอ้วนก็ได้เบอร์โทรลุงอ้วนก็มีอยู่ดอก อยู่รูปโปรไฟล์ละ โทรมาเดี๋ยวลุงอ้วนพาเลี้ยวมาก็ได้ห้างพ่อใหญ่วีละ
อย่าเห็ดน้อง
เฮ้อ บ้านสะพังค่ำพี่ละ
ไปลูกไปไปไปขึ้นไป ไปแม่งละมุด ขึ้นไปลูก
เอาเป็นกำลังแรงใจพี่น้องเอ้ยคนใส่แรงงาน บ่ว่าอยู่ในประเทศต่างประเทศทุกสาขาอาชีพละให้อยู่ดีไม่แห้งแล้วร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงหาเงินหมานเงินหาค่ำหมานค่ำ พ่อใหญ่วิระนี่ก็ได้ขายงัวไว้เด้อพ่อเอ้ย คันคันขายงัวไปแล้วสิไปทางไหนเลยพ่อบัดนี้
อยู่กับป้ายางแล้ว
เขาว่าป้ายางบ่โอ้เพิ่งกรีดยางพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่า
อยู่ป้ายาง
เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังแรงใจลุงอ่อนบ้านนานไม่เด้อ
หน้าปังน่ะ
ครับ
เนี่ยทงหนึ่งกกไม้
โอ้หน้าหลายธง
หน้าปังทงกกไม้นี่ก็ทง มึงข้างบวบ
เอาขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมคลิปของลุงอ้วนบ้านนาก็ได้ วันนี้ลุงอ้วนมาเปิดราคา งัวพ่อใหญ่จ้อย ไม่ใหญ่น้อยพ่อใหญ่วีระ พี่ละทั้งบ้านดงสะพังสะพังคำพี่ละ ตำบลนาหนังพ้นพิสัยหนองคาย เบอร์โทรผู้เฒ่าจำบ่ได้จ้าคนบ้านนี่ <laughs> อยากขายงัว <laughs> เออ
บ่ได้
เอาผู้ใดมีทีมีทางมีทุนมีห้อน ผู้อยู่เมืองนอกเมืองหน้าพวกมีทุนมีห้อนก็อยากได้งัวไปผู้อยู่บ้านเลี้ยงก็ โทรมาพี่น้องเอ้ย
แต่ว่า
งัวเป็นตะเลี้ยงอยู่ดอก
ผู้ซื้อเป็นตาซื้อวะ
ครับผู้ซื้อเป็นตะซื้ออยู่แล้วว่า
ผู้ขายมันบ่เป็นตาขาย
เออ <laughs> กันยังสู่มือนี่โอ้ยผู้มีทุนมีห้อนผู้ซื้อไปตะเลี้ยงอยู่ เอาขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขาจะมาติดตามรับชมก็ได้ขอบคุณครับสวัสดีครับ พ่อใหญ่ ลูกหลานขอบคุณหลายเด้อพ่อใหญ่เด้อสวัสดีครับอีพ่อเอ้ย ให้อยู่ดีมีแห้งอีพ่อเอ้ยเดี๋ยวขายไว้ขายงัวก็ได้ โอ้งัวเราไม่ตัวงามไปแต่ขายแต่ซื้อ